เขาได้ข่าวว่าคนนี้ทำอาหารอร่อยใช่
สวัสดีครับ สวัสดีครับนันเน็กและพี่ๆทีมงานครับ ผมดีใจมากและตื่นเต้นมากที่ทีมงานติดต่อมา แล้วก็ขอบคุณมากที่ให้โอกาส Dadhero ได้เข้ามารีวิวในช่องของนะเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลย Dadhero เริ่มมาจากแนวคิดที่ต้องการทำหมูฝอยคั่วอบกรอบ เป็นแหล่งโปรตีนสูง หมูฝอยคั่วอบกรอบ ตอบโจทย์ความชั่วโมงในตอบโจทย์ความวุ่นวายในชั่วโมงเร่งรีบก็เลยหยิบ Dadhero ไปกินในรถได้ง่ายๆ ไม่ร่วงหกเลอะเทอะ เราใช้เวลาลองผิดลองถูกในการพัฒนานานนานนับปี ด้วยกระบวนการที่ผลิตที่ทันสมัย มาตรฐาน GMP และ HACCP โอ้โห นี่พร้อมขึ้นห้างเลยนะเนี่ย
อืม
จนออกมาเป็น Dadhero หมูฝอยคั่วอบกรอบพอดีคำสูตรน้ำตาลน้อยที่ปราศจากน้ำมัน
นี่หมูฝอยเหรอเนี่ย ซะ
อ่ะ ลองดู
ชอบ packaging อ่ะน้องๆ
เออแพคเกจ
อ่ะ
packaging เป็นไงติชมมาหน่อยดิ
จิ้งแบบ เออน่ารักมากเลยนะ
ให้ดูชัดๆได้อ่ะกล้อง
อ่ะดูดูดู
กล้อง
นี่คือหมูฝอยนะดูออกปะเออนี่คือหมูฝอยนะ
ดู เออ คือแพคเกจจิ้งมันฉีกทุกกฎเลยอ่ะ
เออ
ฉีกทุกกฎของหมูฝอยอ่ะ
จริงๆ ในแง่ดีไซน์เนี่ย สีเสือองค์ประกอบการทำเนี่ย นี่เขาเรียกว่า
เท่เลยนะผมบอกว่าเท่เลยนะ
กล่องลูกเต๋าหกด้านนี่คิดทุกด้านเลยนะ
เออ
เนาะ
เนี่ย Dadhero เนี่ยคิดนะ ไม่ใช่แบบดูดิ
เออ
นี่ Dad นี่ He นี่โลอ่ะ
ผม ผมว่านะแบบน่าจะเจาะช่องหน่อยเพื่อให้คนเห็นว่าข้างในมันคืออะไร
มันเป็นอาหารก็
เราต้องโชว์หน่อยว่าข้างในมันคืออะไร
บับมาเออ
อุ้ยกระปุกก็สวยอ่ะ
เออ
กระปุกก็
เอ้ยผม
โอ้โหดูดิ
สวย
ว่าเจ้าตัวเขาเป็นนักออกแบบแน่เลยว่ะ
วางอย่างนี้เลยก็ยังได้ไม่ต้องใส่กล่องนะจริง
เออ แต่สีฟ้าในผลในการกินอาหารมีผลจริงๆ แต่อันนี้เขาองค์ประกอบในการใช้ฟ้าของเขานี่
เหมือนเขาได้ออกแนวฮีโร่ใช่ไหม
อ่าอ่า
อ่า
เฮ้ย กระปุกนี้โอเค
ใช่กระปุกน่ารักเลย
อ่ามี มีกันชื้น แล้วก็ เปิดมา
เออแบบว่า เป็นนวัตกรรมใหม่มาก
ผมว่าเขามี
เหมือน
target ของเขาอะนะเหมือนตั้งใจมาจับ target เป็นเด็กอะเพราะเด็กกับหมูหยองเนี่ยเข้ากันนะนะ
นี่เปิดมาเป็นแบบนี้ฮะ เปิดมาเป็นแบบนี้ฮะ
อืม
นี่
เนี่ยลองดูเนี่ยเหมือนเป็นขนมกินเล่นให้เด็กอะ
เป็นชิ้น อ่าดูนะฮะ
โอ้โห
ขนาดของเขาเนี่ย นี่นะฮะ เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยหนึ่งนิ้วนะฮะ
อ่าหนึ่งนิ้ว
ความหนาของเขาเนี่ยนะฮะ
หนึ่งเซน
หนึ่งเซนฮะ
โอ้โหหนึ่งคูณหนึ่ง
หนึ่งนิ้วคูณหนึ่งเซนนะฮะ โอเค
เออ
แต่รส
ชิมเลย เอาเอาลองให้ดูคนละหนึ่งอัน
คนบอกคนออกแบบนี่เก่งเนี่ยอ่า
อืม หมูหยองอ่ะ
เขาบอกหมูหยองที่ดีควรกินกับข้าวต้มอร่อยอืม
ถูกไหมฮะเห็นไหม
รสชาติมันคือหมูหยอง
นี่คือ
มันทำหมูหยองไหมฮะ
เพราะหมูหยองมันจะมีความฟูเป็นปุยปุยอันนี้มันโดนบีบอัดลงมา อืม ราคากระปุกละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อืม เรื่องใช่
ดูฮะดูฮะ มาดู หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
นะ
อืมอืมอืม
ที่ผมบอกเหมือนเขามี target เขาไม่ได้เหมือนเหมือนเป็นการขายกิมมิคขายอะไรเงี้ยเหมือนดูดูเขาดูจากพวกคำแบบคำโปรที่เขาเขียนข้างกล่องอะไรเงี้ยให้สำหรับคุณพ่อเป็นฮีโร่อะไรเงี้ยเหมือนไปเล่นกับลูกอ่ะเหมือนซื้อไปฝากลูกเหมือนเป็นกิมมิคเท่านั้นเอง
อืม เออมันมาเจาะ target แบบว่าลักษณะแบบ
อืมเจาะ target
แบบเด็กใช่ไหม
ลูกเล็กฮะ
เออ
อืม
พ่อลูกเล็กอะไรเงี้ย
ลูกเล็ก เออซื้อไปเล่นกับลูกซื้อไปอะไรเงี้ยของขวัญฝากลูก
อืม
ก็
อะไรเงี้ย
เหมือนซื้อของเล่นไปให้อย่างเงี้ยเหรอ
ดีฮะ
เออ
อย่างน้อยๆก็ถือว่า
ลูกก็อู้หูอาหารเฮ้ยอะไรอะไรเงี้ยเออน่ารักดี
มีกิมมิค
มีกิมมิคกิมมิคขายกิมมิคมากกว่า
อ่ากิมมิกน่ารัก
ก็ทำให้ของธรรมดามันดูไม่ธรรมดา
อ่าใช่เออใช่นะใช้คำถูกมาก
อ่าเป็นอะไรอย่างนั้นมากกว่า
แนะ
ราคาก็เลยพรีเมียมหน่อย
แนะนำฮะ สองจุดเก้า เลยแล้วกัน
อื
เออ
อืม
ม
โอเคไป
นี่ทั้งรสชาติทั้งกิมมิกทั้งรูปลักษณ์อาหารเลยนะ
อืม
อารมณ์เหมือนลูกไม่ยอมกินข้าวอะเนาะ
อ่า
ก็เลยซื้อไปหลอกล่อ
แต่มีกิมมิคมีกิมมิค
หลอกล่อ
อืม
ใช้กิมมี่เหรอ่ะ
ไม่ใช่กิมมิคฮะ
ถือว่าอ่ะ นวัตกรรมกำลังมันจะขยับขึ้นเป็นนวัตกรรมนะฮะ
อืมใช่ อ่า